หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ วิทยุออนไลน์ทางเลือกใหม่ของคนรักวิทยุ สวัสดีครับทุกท่านผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทย พบกันทุกครั้งนะครับผมก็นำเอาสิ่งที่ดีๆที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังแล้วก็บรรดานักจัดรายการทุกๆท่านนะครับ นั่นคือเรื่องราวผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัท 4ไล้ฟ์ รีเสิร์ชประเทศไทยนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายที่กำลังอยู่ในยุคสมัยของผู้คนที่ต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ สินค้าของบริษัท 4ไล้ฟ์จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่มีความรักและห่วงใยในสุขภาพของตัวเองต้องการอยากจะเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเอง แล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับนักการตลาดหรือว่านักวิทยุนักโฆษณาก็แล้วแต่นะครับที่จะได้นำเอาสิ่งที่ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆไปนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสในการที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อความมั่นใจนะครับ ที่ผมนำเสนออยู่ตอนนี้เป็นเรื่องของวิทยุออนไลน์เมื่อสมัยก่อนนู้นนะครับนานมาแล้วล่ะก่อนวิทยุชุมชนนะครับก็มีบริษัทห้างร้านนะครับที่ทำโฆษณากับวิทยุก็ร่ำรวยกันมาเยอะแยะนะครับแล้วต่อมาก็มาในยุคของวิทยุชุมชนซึ่งก็มีบรรดาบริษัทห้างร้านอีกเช่นเคยนะครับที่สร้างรายได้หาประโยชน์จากวิทยุชุมชนก็นำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไปจัดจำหน่ายตามวิทยุชุมชนก็สร้างรายได้ให้ทั้งบริษัทเจ้าของสถานีแล้วก็ดีเจนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับวิทยุ FM AM เริ่มจะหมดไปเนื่องจากว่ามีวิทยุออนไลน์เข้ามามีบทบาทนะครับ จุดเด่นของวิทยุออนไลน์ก็คือไม่ต้องอาศัยคลื่นวิทยุนะครับเพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งวิทยุออนไลน์นั้นสามารถที่จะฟังได้ไกลไปทั่วโลกนะครับ ตัวผมเองนะครับก็เป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนมาก่อนที่จะหันหลังให้กับวิทยุชุมชนแล้วก็มาทำวิทยุออนไลน์ในรูปแบบของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มภูมิคุ้มกัน 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์นี่แหละนะครับ ปัญหาของนักจัดรายการวิทยุก็คือสปอนเซอร์ใช่ไหมครับผู้สนับสนุนรายการนะครับมักจะมีปัญหาหายากบ้างแหละนะครับหรือว่าหาได้มาแล้วแต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นานก็จะมีปัญหาบางทีหามาได้เยอะก็มาชนเวลากันอีกนะครับสปอนเซอร์นะครับเมื่อเห็นสินค้าของตัวเองนะครับ พูดนิดพูดหน่อยนะครับอาจจะติดใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์โน้นทำไมพูดเยอะไอ้ผลิตภัณฑ์ของฉันเนี่ยทำไมพูดน้อยเกิดอาการเบื่อหน่ายเสร็จแล้วก็เลิกที่จะให้การสนับสนุนรายการนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งนะครับนั่นคือปัญหาเรื่องของโซเชียลที่กำลังมาแรงทำให้บริษัทห้างร้านนะครับหันมาโฆษณา สื่อโซเชียลนะครับในการนำเสนอสินค้าของตัวเองก็ทำให้บรรดาสถานีวิทยุบรรดาดีเจก็ขาดรายได้ตรงนั้นไปนะครับ การที่เราจะมานั่งจัดรายการเพื่อรอการสนับสนุนจากร้านค้าซึ่งมันมีโอกาสน้อยมากเพราะว่าเขาไปใช้โซเชียลกันหมดแล้วนะครับทางเลือกที่ดีนะครับที่ผมมองเห็นโอกาสทางธุรกิจนั่นก็คือการที่เรานำผลิตภัณฑ์ของเราเองเลยนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นตัวแทนขายไปเลยนะครับแล้วก็สร้างแบรนด์สร้างสถานีออนไลน์เป็นของตัวเอง นำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราเองเนี่ยมาใช้ในการที่จะหารายได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับ 4ไล้ฟ์ วิทยุออนไลน์จึงกำเนิดเกิดขึ้นเรามีสินค้าให้คุณขายรายได้ของคุณไม่มีจำกัดเลยมาสร้างตัวตนของคุณบนอินเทอร์เน็ตการที่คุณได้เข้ามาทำรายการก่อนก็เท่ากับว่าสถานีของคุณนั้นก็จะเป็นที่รู้จักก่อนเพราะว่าการทำสถานีวิทยุหรือว่าการทำเว็บไซต์การเปิดเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างตัวตนแล้วก็สร้างสถิติให้กับ Google ในการที่จะรับเข้าไปใน Search Engine นะครับก็อยากจะให้คุณตัดสินใจตั้งแต่วันนี้นะครับไม่รู้อะไรก็ถามกันได้นะครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านวิทยุออนไลน์นี้มามากและก็ยังมีความรู้ด้านการสร้างสื่อออนไลน์ตรงนี้นะครับสามารถที่จะให้คำปรึกษากับท่านได้และที่สำคัญนะครับบริษัท 4ไล้ฟ์เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุนรายการให้กับเราเนี่ยเป็นบริษัทที่จ่ายมากจ่ายจริงนะครับสินค้านั้นรับประกันคุณภาพคุณจำหน่ายคุณขายไปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณจะถูกต่อว่าว่านำผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีมาขายนะครับเพราะว่าบริษัท 4ไล้ฟ์นั้นสินค้าถ้าไม่พอใจคืนเงินได้นะครับ ซึ่งเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกของบริษัท 4ไล้ฟ์แล้วบริษัท 4ไล้ฟ์จะมอบร้านค้าออนไลน์ขายสินค้าของบริษัท 4ไล้ฟ์ให้กับคุณนะครับซึ่งเว็บไซต์นี้ก็สามารถที่จะขายรับเงินส่งสินค้าแล้วก็จ่ายคอมมิชชั่นให้กับคุณเรียบร้อยนะครับในเว็บไซต์เดียวนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับคุณเองก็ยังสามารถที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาโปรโมชั่นของสมาชิกนะครับแล้วก็นำเอาไปจำหน่ายขายปลีกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณขายออนไลน์นะครับบริษัทจะจ่ายให้คุณที่ 25% แต่ถ้าเกิดว่าคุณนำไปจำหน่ายขายปลีกกับแฟนคลับกับประชาชนทั่วไปที่ติดต่อคุณโดยตรงนะครับคุณก็สามารถที่จะมีรายได้ 20-40% เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคุณซื้อในราคาโปรโมชั่นในราคาของสมาชิกแล้วไปจำหน่ายขายปลีกนะครับคุณจึงมีกำไรเงินสดตรงนั้นนะครับใส่กระเป๋าไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณสร้างเครือข่าย คุณแนะนำสมาชิกเข้ามาร่วมเป็นผู้จำหน่ายกับคุณคุณจะได้ถึง 25 ถึง 58% นะครับคุณแนะนำเองคุณได้ 25% และถ้าสมาชิกของคุณแนะนำนะครับคุณจะได้ 58% ใน 10 ชั้นนะครับ นอกจากนี้คุณยังมีรายได้จากเครือข่าย เมื่อคุณมี 100 คะแนนคุณก็สามารถที่จะรับรายได้จากทีมงานของคุณอีก 58% มันก็เป็นผลการจ่ายที่จ่ายมากจริงๆนะครับใครที่สนใจต้องการอยากจะมีวิทยุออนไลน์นะครับร่วมงานกับ 4ไล้ฟ์ วิทยุออนไลน์วันนี้นะครับ ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์นะครับท่านไหนที่ต้องการอยากจะสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าท่านสามารถที่จะคลิกแล้วก็สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่คือโอกาสดีๆนะครับที่นำมาฝากทุกๆท่านแล้วก็นำมาฝากบรรดาผู้ที่เป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็ท่านที่อยากจะมีรายได้จากออนไลน์ถึงว่าคุณจะพูดไม่เป็นจัดรายการไม่เป็นก็ไม่มีปัญหานะครับเรามีเครื่องมือช่วยให้คุณมีรายได้แบบออนไลน์จากธุรกิจ4ไล้ฟ์อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมพบกับผมคำผางพงษ์ทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้ววิทยุชุมชนฮิตฮอตมากแต่วันนี้หมดยุคทองของวิทยุชุมชนแล้ว วันนี้เริ่มยุคทองของวิทยุออนไลน์ที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ ระหว่างวิทยุรุ่นเก่ากับวิทยุรุ่นใหม่ปัญหาของวิทยุทั่วไปคือการจัดรายการวิทยุไม่เป็นวิทยุรุ่นเก่าฟังได้ไม่ไกลเสียงไม่ชัดเพราะใช้คลื่น ข้อดีของ4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องจัดรายการวิทยุเป็นฟรีรายการวิทยุสำเร็จรูปให้คุณเปิดเลยวิทยุออนไลน์ฟังได้ไกลเสียงชัดเพราะใช้อินเทอร์เน็ต วิทยุออนไลน์ network แค่คุณมี2อย่างนี้คือมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์แค่นี้คุณก็มีสถานีวิทยุออนไลน์แล้ว การร่วมงานอันดับแรกให้คุณสมัครเป็นเครือข่ายถ่ายทอดรายการ คุณจะมีรายได้จากการสนับสนุนรายได้ของร้านค้าออนไลน์ที่บริษัทมอบให้กับคุณ คุณจะได้รับการสนับสนุนรายได้จากการเพิ่มสถานีลูกข่ายถ่ายทอดของคุณ บริษัทมีโบนัสยอดนักขาย มีโบนัสการเพิ่มลูกข่ายสถานี รายได้ไม่มีจำกัด คุณสามารถเพิ่มเครือข่ายได้ทั่วโลก สินค้าจำหน่ายได้ทั่วโลก 81 ประเทศ ชีวิตคุณยังไม่ต้องเปลี่ยน คุณยังสามารถออกไปทำงานได้ตามปกติ คอมพิวเตอร์ที่บ้านจะช่วยคุณทำงานอีกทาง รายได้เดิมของคุณถ้าทำงาน2คนก็เท่ากับมีรายได้2ทาง เพียงคุณเปิดปิดคอมพิวเตอร์เป็น คุณก็ร่วมเป็นหุ้นส่วนกับเราได้ ให้คอมพิวเตอร์ช่วยหารายได้เป็นทางที่3ให้กับคุณดีกว่า มาร่วมงานด้วยกันสิครับ